ให้เด็กๆทำท่าทางประกอบจังหวะ โดยฟังจังหวะของเพลงที่มีจังหวะช้าเร็ว โดยเด็กๆฟังจังหวะของเพลงให้จบก่อนนะคะ แล้วจึงเคลื่อนไหวตามจังหวะของเพลงได้เลยค่ะ เด็กๆสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามตัวอย่างเลยนะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ได้แก่ หนึ่ง ขวดน้ำพลาสติก แกนกระดาษทิชชู่ ให้เด็กๆเลือกทำตัวเรือ สอง ไหมพรม หลอด หนังยาง ใช้ตกแต่งตัวเรือ เมื่อเด็กๆทำเรือเสร็จแล้ว นำมาลอยในกะละมัง เด็กๆลองสังเกตการลอยและการจมของเรือนะคะ ว่าเพราะอะไร ทำไมเรือของเราถึงจมและลอย ให้เด็กๆตัดกระดาษตามแนวเส้นตรงตามรูปภาพที่กำหนดให้ จากนั้นวาดภาพสี่เหลี่ยมตามแบบ และนำเส้นตรง ไหมพรม หลอด กระดาษสี มาตกแต่งภาพ แล้วเขียนชื่อของตนเองค่ะ ให้เด็กๆตัดกระดาษตามแนวเส้นโค้ง ตามรูปภาพที่กำหนด แล้วระบายสี จากนั้นวาดภาพสามเหลี่ยมตามแบบ แล้วนำเส้นโค้ง ไหมพรม หลอด กระดาษสี มาตกแต่งภาพ แล้วเขียนชื่อของตนเอง เด็กๆเลือกทำตามความคิดของตนเองได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เล่านิทานจากหนังสือนิทานหรือดูนิทานจาก YouTube แล้วถามคำถามเด็กๆว่า นิทานเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร มีใคร ทำอะไรที่ไหน กิจกรรมกลางแจ้งระดับชั้นอนุบาลสอง เด็กเดินต่อเท้าไปข้างหน้า เด็กกระโดดขาเดียวอยู่กับที่ เด็กรับลูกบอลจากการโยนลูกบอล เด็กวิ่งซิกแซกผ่านกรวยหรือขวดน้ำ กิจกรรมกลางแจ้งระดับชั้นอนุบาลสาม เด็กเดินต่อเท้าถอยหลังตามเส้น เด็กกระโดดกระต่ายขาเดียวไปข้างหน้า เด็กรับลูกบอลกระดอนจากพื้น เด็กวิ่งซิกแซกผ่านกรวยหรือขวดน้ำ คุณพ่อคุณแม่สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปเพื่อให้เด็กๆทำใบงานแล้วแคปหน้าจอส่งกลับทางห้องไลน์นะคะ ทุกกิจกรรม คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปภาพ ถ่ายคลิป แล้วส่งกลับมาในไลน์ของห้องเรียน เพื่อให้คุณครูประเมินพัฒนาการ